ไปดูบรรยากาศวันแรกกันค่ะของการปรับเวลาเดินรถไฟสายใต้ที่สถานีรถไฟยะลาค่ะ หลังจากที่มีการปรับเวลาเดินรถไฟสายใต้ใหม่ หกสิบ ขบวนเพื่อรองรับการเปิดใช้โครงการรถไฟทางคู่อำนวยความสะดวกในการเดินทางของพี่น้องประชาชนรวมถึงสามารถขนส่งสินค้าเชื่อมโยงทุกภูมิภาคต่างๆได้อย่างสะดวกและรวดเร็วนั้นค่ะบรรยากาศโดยทั่วไปในพื้นที่ของสถานีรถไฟยะลายังคงมีพี่น้องประชาชนมาใช้บริการโดยสารรถไฟกันอย่างคึกคักเมื่อวานค่ะทางสถานีรถไฟได้นำป้ายปรับเวลาการเดินรถใหม่มาติดให้กับพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปได้ตรวจสอบเวลาการเดินทางก่อนที่จะซื้อตั๋วโดยสารเพื่อป้องกันการสับสนโดยทางเจ้าหน้าที่ของสถานีคอยให้บริการและอำนวยความสะดวกขณะที่หลังจากการปรับเวลาการเดินรถสายใต้ใหม่พบว่ารถธรรมดาที่มีอยู่จำนวน สิบ ขบวนได้มีการปรับเปลี่ยนเวลาใหม่ทั้งหมดแล้วค่ะส่วนขบวนรถเร็วรถด่วนพิเศษทั้งเที่ยวขึ้นและเที่ยวล่องกรุงเทพอภิวัฒน์ยะลากรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกเมื่อวานนี้ยังคงใช้เวลาเดิมโดยต้องรอการปรับเวลาเริ่มต้นออกจากขบวนแรกอีกทั้งยังต้องเริ่มใช้เวลาใหม่ค่ะโดยทั้งนี้นะคะพี่น้องประชาชนสามารถที่จะตรวจสอบเวลากำหนดการการเดินรถใหม่ได้ที่สถานีรถไฟยะลาหรือว่าโทรสอบถามทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด หรือว่าอีกเบอร์นึงนะคะ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ เจ็ด ค่ะ